โห
หนังเหรอ
หนังเหรอ
เย็ด
วิ่งฝ่าเขามาเชียว
เท่มันเลยนะ
Not today.
Not today.
อืม หนังเหรอ
อืมเหมือนหนังเลยอ่ะ
ทีเซอร์เหรอหรืออะไร
อื้อหือ มีความอลังการอ่ะ
หรือซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
คล้ายๆคล้าย
ซอมบี้
ๆเฮ้ยแต่เพลง
อุ้ยทำไมชุดเท่จังอ่ะ
เออเฮ้ยจังหวะเพลงแม่งเท่ดีเว้ยแบบ
คนนี้น่ารักอ่ะ
โอ้โห
ชอบทั้งจังหวะทั้งท่าเต้นเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำคล้ายๆ EXO เลยอ่ะแต่ว่า EXO จะเป็นแบบว่า ไฟกระพริบกระพริบอะอยู่ตรงลานจอดรถอะเพลง Glow ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
อุ้ยเนี่ยเนี่ยคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
เออ
เออ โอ้โหแล้วแบบ แห่กันมานี่แห่กันมานี่เป็นบอยแบนด์เลย
ชอบอ่ะ ดูทำไมมันดูแบบเอ้ยจังหวะหน้าเต้นดีอ่ะ
อืม โอ้โหรับรอง ติ่งเกาหลีนี่ต้องไม่พลาด MV นี้นะผมพูดเลยรับรองนั่งดูนี่โอ้โหหวานชื่นลื่นลมแน่นอนนะพูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เลื่อนลม
เออหวานชื่นลื่นลม
เขาไม่ได้แก้ผ้าให้ดูนะเว้ย
อ๋อเหรอ
ตาลายอ่ะ คนเยอะ
อุ้ย
นี่
ตอนแรกเว้ยเห็นหน้าปกนึกว่าหนังแบบสงครามสมัยก่อนอ่ะ
ดูไม่เหมือนดูหนังไอ้300อะ
เอาเหรอ
ยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยชอบอ่ะ
ดูแต่ละคนหน้าตาแบบเด็กๆเหมือนแบบมัธยมอย่างเงี้ย
อือหือ เออเหมือนแบบอายุยังไม่
เสียงวงนี้รู้สึกว่า เสียงจะเท่เนาะ
ใช่
เสียงแหบแบบแหบ
อืมแหบเสน่ห์วะ
อืม
เออ ไอเนี้ยดูเท่สุดนะไอ
ไม่กูชอบคนเสื้อแดง
เอาเหรอ
เสื้อขาวสีแดงอ่ะ
อืม
ฟังภาษาเกาหลีออกได้คงดีเนาะ
น่ารักอ่ะอืม
ต้องไปเรียนแล้ว
ทำไมหน้าเหมือนไอ้คล้ายๆจีดากอน
ทำไมหน้าแบบ
คล้ายๆจีดากอนเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิไม่เคยดูเจดากอน
เออชอบท่า
แล้วพร้อมมากอะเต้นกันพร้อมพร้อม
เออชอบท่าอะ
ชื่อเพลงเหรอ Not Today ชื่อเพลงเหรอ
Not Today ใช่ชื่อเพลง
อ๋อ
จบแล้วฮะแหมเป็นยังไงบ้าง
โอเคอ่ะชอบแบบ
ชอบไหม
นักร้องหล่อรู้แล้วอะไร
นักร้องหล่อใช่ไหม
ชอบ
ชอบแต่ว่า แต่ว่ามีแต่รู้สึกว่า ไม่รู้มันไม่ใช่แนวเราอ่ะอันนี้มันดูเถื่อนๆนะ <laughs> เออรู้สึกว่ามันเถื่อนๆไปปะ
เนาะ
จังหวะมันก็คล้ายๆกับเพลงเกาหลีเพลงอื่นๆนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
จังหวะช้า slow ไปป๊อปไปแรป
อืม
อย่างเงี้ย
มันดูเท่ดีไม่รู้สิบอกไม่ถูกมันฟังแล้วแบบว่าสมมติถ้าเราไม่ดู MV เราแบบว่าเออเดินไปไหนมาไหนแล้วเราฟังเนี้ยมันดูแบบ มันทำให้เรา
ดูไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพลงอะไร
มันทำให้เรารู้สึก entertain ดีอะไม่รู้บอกไม่ถูกอะ
เออก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังไม่น่าแต่ว่า หล่อ <laughs> ชอบคนนั้นจังเลยขึ้นรูปให้หน่อยสิคนนั้นน่ะ
ไอ้ผมสีน้ำตาลอืม
คนเดียวกันเออคนนั้นน่ะหูยคือแบบสตันมากอ่ะ
คือหันมามี eye contact พอดีเลยอะ
ใช่แล้วคือ ยังไม่อยากจะเปรียบเทียบนะแต่ว่าวงอื่นอ่ะ ยังไม่เห็นใครเด่นแต่คนเนี้ยอุ้ยเด่นทะลุทะลุเลนมากอ่ะ
ลองไปดู EXO ไหมล่ะ
<laughs> EXO ยังไม่ได้ดูเลย
ซีฮุนอะ
แหน แนะนำจังเลยคนเนี้ยอืม
ชอบเอาจริงชอบมากแบบดูแล้วแบบดนตรีแบบมันเร้าใจอ่ะ
เหรอ
เออแล้วดูแบบเขาเต้นกันแข็งแรงอ่ะ
เออแต่เรื่องเต้นเนี่ยโอเคยอมรับ
เออ
วงอะไรอ่ะไม่เคยดูเลยหน้าตาก็แปลกๆแล้วแต่ละคนอ่ะเหมือนเด็กๆอ่ะหน้าตาเด็กมากเลย
ไม่รู้ไม่รู้ อ่า มันมี
วง
BTS เหรอ หมายถึงรถไฟฟ้าเหรอ หรือว่ารถไฟฟ้า BTS
อ๋อใช่เหรอ
อืมใช่ป่ะ
บ้ามันก็มั่วซั่ว
อ๋อเหรอ อ๋อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามผลงานของพวกเรา
ใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปเนาะอยากให้เรียกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย
ได้โอเคนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไว้เจอกัน ปุ้งยิงเข้าให้